สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนมาทำผัดสปาเกตตี้ขี้เมากันนะคะ พี่น้องคะส่วนผสมของเราก็เส้นสปาเกตตี้นะคะ เส้นสปาเกตตี้วันนี้พอดีเราต้มแล้ว ต้มง่ายๆนะคะ เส้นสปาเกตตี้เวลาเราซื้อมาเราก็ตั้งหม้อให้น้ำร้อนๆใส่หยดเกลือไปนิดหน่อยหยดน้ำมันไปสัก นิดหน่อย เพราะว่ากันไม่ให้เส้นติดกันค่ะ เวลาสุกเวลาเราจะดูว่าสุกยังไงเส้นมันก็จะออกเส้นใสนะคะ เสร็จแล้วเทมาแล้วก็จะคลุกน้ำมันนิดหน่อยนะคะทำให้ง่ายดูส่วนวิธีทำใต้ซองก็ได้นะคะ เราใช้เส้นสปาเกตตี้300 กรัมเพราะสูตรที่ร้านนี้เราทำให้ลูกค้า 300 กรัม เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเราเราจะขี้เมาเราจะใช้กุ้งผ่าแล้วแต่เราไม่เด็ดหัว เราผ่าเราตัดส่วนทุกอย่างเอาขี้ออกเรียบร้อยไส้ออกเรียบร้อย เราใช้กุ้ง5ตัวปลาหางปลาหมึก 6-7 หาง ใช้น้ำตาล1ช้อนชา น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หรือซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะพี่น้องนะ เราจะใช้ใบมะกรูดเล็กๆสัก 7-8 ใบ ส่วนใบเราจะใช้โหระพา พี่น้องท่านไหนจะใช้กะเพราหรือโหระพาได้ทั้งนั้นนะคะ พริกจินดาสัก 6-7 เม็ดถ้าเผ็ดมากไม่ต้องใส่มากกระเทียมบุบสัก 4-5 กลีบ แล้วเราก็จะมีพริกไทยสดนะคะ 4-5 ชิ้น เรามาลงมือทำกันเลยครัวของเราจะเล็กๆหน่อยเพราะนี่เป็นครัวอาหารว่างนะคะ แต่เรามาทำอาหาร ไม่เป็นไรเนาะเราดูกันได้ไม่เป็นไร เราจะมาลงมือทำกัน น้องนี่ก็คงไม่เยอะคงจะเอาครึ่งหนึ่งอะ สัก 4-5 เม็ดอะพริกจินดานี่เผ็ดมากนะคะ จะทุกอย่างลงผัดเลยค่ะ เมนูง่ายๆพี่น้องใครๆก็เข้าครัวทำได้นะคะ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรกินดีหรืออะไรมาเข้ามาดูที่ว่าเพจครัวอิ่มอร่อยได้นะคะ มีทั้งข้าวหวานไทยญี่ปุ่นสารพัดชาติเข้ามาเปิดเพจครัวอิ่มอร่อยดูได้ค่ะ แล้วลงเลยค่ะ ลงซีฟู้ดเลย เราจะไม่ลวกเราจะใช้สดๆเลย นี่คือสูตรตายตัวทำให้ลูกค้าพี่น้อง300 กรัม น้อยก็จะน้อยไปก็เลย พอกินไปเลยปรุงในส่วนของเรา ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ตาลทราย พริกไทยลงไปเลยพี่น้อง โหระพา ตามด้วยใบมะกรูดพี่น้อง พี่น้องท่านใดจะใส่ถั่วฝักยาวหรือใส่ข้าวโพดอ่อนใส่อะไรก็ได้นะคะ แต่ นี่อยู่ในชุดทำงานเต็มที่เลยยังไม่เลิกงาน สวัสดีค่ะ เรามาลองชิมเส้นผัดสปาเกตตี้ขี้เมากันนะคะ พี่น้องเพื่อนๆ เด็กชอบเมนูนี้เด็กชอบ อร่อยพี่น้องจะใส่หมูเห็ดเป็ดไก่ใส่อะไรได้ทั้งนั้นนะคะ พริกลดตามปริมาณ หางมันตัวอร่อย อร่อยเลยพี่น้อง สปาเกตตี้ขี้เมาพี่น้องถ้าชอบสูตรนี้ก็จะลืมเอาไปทำกินกับคนในครอบครัวของเรานะคะ เมนูวันว่างเมนูวันหยุดเมนูสุดสัปดาห์นะคะ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาติดตามครัวอิ่มอร่อยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เราก็จะแบ่งปันเมนูทำกินแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะครัวอิ่มอร่อยจะทำเมนูอะไรมากินติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า